สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิฐาจันหอมม สามทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบสาม ค่ะ วันนี้จะมาแก้โจทย์ O-net ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะนำสี่มาแยกเป็นสองกำลังสองค่ะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ นำสองกำลังสองคูณห้าค่ะ จะได้เป็นสองกำลังสิบนะคะ ลบสามกำลังสองก็จะได้เป็นเก้าค่ะ นำสองกำลังสิบหารสองกำลังสองนะคะ จะได้เป็นสองกำลังแปดค่ะ เนื่องจาก สิบลบสองนะคะ ก็จะกลายเป็นเก้าก็จะแยกออกมาเป็นสามกำลังสองค่ะ นำสามกำลังสองมาตัดกันตัดกันค่ะ จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่ง สองกำลังแปดเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกค่ะ จะได้สองร้อยห้าสิบห้าค่ะ คำตอบวันนี้ได้สองร้อยห้าสิบห้านะคะ